สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำโจ๊กหมูใส่ไข่กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็หุงข้าวให้เรียบร้อยค่ะ เราใช้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็เอามาตำให้แหลกๆแบบนี้เลย พอเนื้อละเอียดแล้วเราก็เอาข้าวไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำหมูเด้ง ให้เตรียมรากผักชี กระเทียม พริกไทย แล้วก็หมูสับนะคะ ตำรวมกันค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาล น้ำมันหอย และก็แป้งมันนะคะ เราใส่แป้งมันลงไปเพราะว่าหมูมันจะได้เกาะตัวกันนะคะ เวลาเราเอาลงไปต้ม แล้วหมูของเราก็จะนุ่มด้วย จากนั้นก็ตำให้เข้ากันค่ะ ตั้งน้ำใส่รากผักชี กระเทียม ขิง แล้วก็ใส่หมูเด้งของเราลงไป จะทำเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ แต่เราชอบชิ้นใหญ่เพราะว่ามันจุใจดีค่ะ พอเราต้มหมูเสร็จเราก็ตักขึ้นมา แล้วก็ใส่ข้าวที่เราตำไว้ตั้งแต่ตอนแรก ใส่ลงไปในน้ำซุปเดิมเลยจ้า จากนั้นก็คนๆให้มันเข้ากันนะคะ อย่าหยุดคนเด็ดขาดนะ เดี๋ยวก้นหม้อมันจะไหม้ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเนื้อโจ๊กของเราจะเนียนนะคะ แอบกล้ามขึ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปเราก็จะมาต้มไข่กัน ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ไข่ลงไป 3 นาทีเท่านั้น แล้วก็ยกขึ้นมาน็อกน้ำแข็งเลยจ้า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ตักหมูลงมาใส่หน้าโจ๊กแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ไข่ที่เราต้มไว้ลงไป ไข่ของเรานี่ออนเซนมากๆ ใส่ซีอิ๊วหยอกพริกไทยตามชอบเลยนะ ลองไปทำตามกันดูนะคะทุกคน